ป้ารู้จักคำว่าพ่อไหม
อ้าวรู้จักคำว่าพ่อไหม
พ่อไหม อันนี้พาลูกมาส่งเขา
เดี๋ยวอีหนูแกเป็นใครแกเป็นใครแกจะเป็นไมค์ ภิรมย์พรนะ
เป็นลูกสาวค่ะ
ฮะ
เป็นลูกสาว
เดี๋ยวก่อน อยู่ในวงการมาคิดว่าโง่ใช่ไหม พี่ไม้
ถ้าลูกจริงคุณขึ้นมา
อย่าหน้าเซ็ตอย่าหน้าเซ็ต
หอมโชว์แน่ถ้าเป็นลูกจริงหอมแน่อาก้าหอมเปล่า
หอมได้
อย่าทำลูกจริง
ไม่ใช่ลูกเรา ลูกเขา
ถ้าเขาเป็นลูกของไม้ถ้าไม้เป็นคนหวงลูกสาวพี่หอมไปไม้ต้องโมโห
จริง ว่าเขาต้องไม่ยอม ลองดู
เอาแล้ววะ
พี่ครับ เขาเตรียมไมค์ครับพี่ ไมค์อาจจะหล่น อารมณ์
หวงเหรอหวงตกลงนี่ลูกสาวเหรอสองคนเลยเหรอ
ครับพี่
อุ้ยตายน่ารักจังเลยมา ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรครับ
แกมมี่ค่ะ
ชื่อแกมมี่ที่เราโศกกันเลยคะ
ใช่ครับ
แล้วอีกคน RS เหรอ
อันนี้คน แกมมี่คนนี้แกมมี่คนนี้โกแกมมี่โก
แกมมี่โก
แล้วหนูชื่ออะไรคะ
เมย์ค่ะ
เชงเม้งเชงเม้งชื่อเชง
ไม่ใช่
เม
แม่แม่
แหม
คนนี้เรียนจบแล้วเหรอ
ค่ะ
จบเลย
จบที่ไหนลูก
ที่แคนาดาค่ะ
จบแคนาดาจบที่แคนาดา
จบอะไรมา
เอกทางไหนคะ
ไฟแนนซ์
ไฟแนนซ์เอกยึดรถเลยเอกยึดรถเลยนะ ส่งลูกอะ
ครับ
ว่าไม่เคยเปิดตัวเลยนะผมไม่เคยเห็นหน้าตาเลย
ก็เขาไปตั้งแต่เขาจบม.3 แล้วครับ
แล้วหนูนะคะแกมมี่อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้ลูก
23 ค่ะ
เรียนที่ไหนนี่
เรียนที่แคนาดา
คิดอยากเป็นนักร้องมีใครมีพรสวรรค์เป็นนักร้องไหมมีไหม
ไม่ค่อยมีใครชอบเลยครับ
เหรอแต่นี่ไฟแนนซ์นี่เดี๋ยวทำธุรกิจของพ่ออ่ะ
ไฟ
ลูกขาวอยากจับอยากหอมนี่ตามสบาย
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน